คอยนิวมูนทะยานขึ้นสู่ สามหมื่น subscriber ไปกันเลย
Shiba Inu จะมีแนวโน้มต่อไปหรือไม่นะครับ วันนี้เรามาวิเคราะห์กราฟด้วยกันนะครับ แล้วก็เรื่องของแนวโน้มต่างๆ ว่า Shiba Inu จะไปต่อหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปรับชมในคลิปนี้ด้วยกันนะครับ มูลไปด้วยกันกับช่องคอยนิวมูลนะครับ วันนี้เรามาวิเคราะห์กราฟด้วยกันนะครับ ว่า Shiba Inu ไปต่อได้หรือไม่นะครับ หรือจะหยุดแค่นี้ และคุณจะจัดการกับการลงทุนของคุณยังไง ตามคำแนะนำนะครับว่าถ้าเกิดคุณลงทุนใน Shiba Inu เพิ่มตอนนี้ คุณจะลงทุนในแบบไหนตามสไตล์ของช่องคอยนิวมูลนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ Shiba Inu เราได้จัดทำเรื่องของกราฟนะครับ เราจะทำรายวันนะครับเราก็รายชั่วโมง สิบห้า นาทีนะครับ เพื่อจะทำให้เห็นภาพรวมทั้งหมดก่อนนะครับแล้วก็ เราจะไปวัดแนวโน้มกันว่าตอนนี้มันเป็นไปได้ยังไงบ้างนะครับ โอเคครับกราฟรายวันนะครับ สิ่งที่น่าสังเกตคือ Shiba Inu นะครับ มีการพุ่งตัวอย่างรวดเร็วตั้งแต่ประมาณ สองจุดแปด อ่าโทษนะครับ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ตัว สองจุดแปด ดอลลาร์นะครับ เราก็ขึ้นมาถึง ศูนย์จุดศูนย์สี่ ตัวนะครับ สี่จุดศูนย์หนึ่งแปด ดอลลาร์นะครับ ก็พุ่งมาอย่างรุนแรงเลยนะครับ ซึ่งอัตราการพุ่งแป๊บหนึ่งนะครับ อัตราการพุ่งของ Shiba Inu เนี่ยมีการพุ่งถึง ประมาณ สี่สิบจุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละนะครับ ก็มีการพุ่งตัวอย่างรุนแรงมากๆเลย ดังนั้นเมื่อดูกราฟรายวันนะครับ ก็ยังเห็นอยู่ว่า Shiba Inu ตอนนี้ เป็นช่วงขาขึ้นนะครับ ณ ที่ผมทำกราฟอยู่ตอนนี้ ก็ยังเห็นว่า Shiba Inu ยังมีการซื้ออย่างคับคั่ง ถ้าดูในรายวันนะครับ ถ้าเรามา scope แคบหน่อยที่กราฟรายชั่วโมง เราก็จะเห็นว่า Shiba Inu ตอนนี้นะครับ ก็จะมีช่วงที่ บางเวลาที่มันเป็น sideway อยู่นะครับ ที่มันขึ้นมาประมาณ อ่า ศูนย์จุดศูนย์สี่ ตัวนะครับ อ่า ประมาณ สามสามสามสี่ นะครับ ช่วงนั้นจะเกิดการ sideway นะครับ อ่า เมื่อย้อนไปประมาณ อ่า ตีหนึ่งตีสองเมื่อคืนนะครับ ก็จะขึ้นช่วงนั้น และในตอนเช้าก็มีการปรับขึ้นนะครับ ตั้งแต่ประมาณ แปด เก้าโมงหรือสิบโมงหรือสิบเอ็ดโมงนะครับก็มีการปรับขึ้นมาจน ขึ้นมานะครับไต่ขึ้นมาจนถึง ศูนย์จุดศูนย์สี่ ตัว สามสิบเก้า นะครับแล้วก็ สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับที่เป็นราคา เอ ที เอช หรือ All Time High อยู่ตอนนี้นะครับก็ขึ้นมาสูงมากๆนะครับเมื่อดูกราฟรายชั่วโมงเราก็จะเห็นนะครับว่าแนวโน้มเนี่ยชัดเจนมากขึ้นคือ บางจังหวะมันมีการ sideway นะครับแต่การ sideway นะครับแล้วก็ แท่งเทียนหลอดสีแดงเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันมีการเทขายอยู่บ้างนะครับในช่วงของ อ่าทุกช่วงเลยนะครับเราก็จะเห็นอยู่ทุกช่วงแต่ ส่วนใหญ่การเทขายในแรงหนึ่งชั่วโมงที่เราเห็นเนี่ยมันก็ไม่ใช่เป็นหลอดสีแดงขนาด ใหญ่นะครับขนาดยาวเนี่ยแหละนะครับก็หมายความว่า จิตวิทยานะครับบางจังหวะนะ คนก็ยังมีความลังเลอยู่นะครับคือไม่ คือไม่รู้ว่าจะขึ้นหรือลงดีนะครับแล้วก็รวมถึงการเทขายอ่ะเป็นแค่ของเม่านะครับคือของเม่าเท่านั้นนะครับคือคนต้องการเทขายพอใจราคาแค่นี้ ฉะนั้นการเทขายนะครับในหลอดเทียนไส้เทียนสีแดงมันก็ไม่ได้เยอะนะครับแต่ว่าหลอดสีเขียวอ่ะก็จะมีเป็นช่วงๆนะครับแล้วก็ไต่บันไดแต่เปอร์เซ็นต์นะครับในการซื้อเนี่ยเยอะกว่าการขายก็บอกประมาณนี้แหละถ้าดูจากกราฟรายสิบห้านาทีนะครับกราฟรายหนึ่งชั่วโมงเนี่ยเออเราจะเห็นว่า อ่าเรื่องของ volume นะครับในเส้นสีแดงนะครับที่เป็นสัญลักษณ์สีแดงคือการเทขายไม่เยอะแต่เมื่อมาดูสิบห้านาทีนะครับการเทขายเนี่ย ใกล้เคียงกับสีเขียวเลยแต่ว่าจำนวนนะครับของ volume เนี่ยจะมีน้อยกว่านะครับที่เป็นสีแดงฉะนั้นการขายเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นการขาย เป็นระยะระยะนะครับและ ส่วนใหญ่การขายคือคนไม่ค่อยมั่นใจนะว่าราคามันจะไปต่อได้หรือเปล่าหรือพอใจที่ราคาอยู่เท่านี้นะครับฉะนั้นเราเห็นนะครับเมื่อสิบห้านาทีสโคปมันจะชัดกว่านะครับว่าแรงเทขายเนี่ยก็คนมีขายขายเป็นระยะเป็นระยะเหมือนกันนะแล้วก็ ไอ้จำนวนของวอลลุ่มนะครับหลอดของไส้เทียนเนี่ย มีไม่ค่อยต่างกับสีเขียวเท่าไหร่เลยนะครับเมื่อดูสิบห้านาทีก็จะชัดเจนนะครับว่าในประมาณสิบห้านาทีเนี้ยนะครับว่าจะมีการซื้อการขายเท่าไหร่นะครับในระยะของครึ่งชั่วโมงนี้นะครับก็เราก็จะเห็นนะสิบห้านาทีก็ ดุเดือดเหมือนกันนะครับในการขายเห็นนะครับว่าสิบห้านาทีเนี่ยก็บ่งบอกเลยว่า ขายเยอะมากนะครับ คือคนตั้งใจที่จะเทขายเป็นระยะระยะนะครับ เพื่อจะสามารถทำกำไร กลัวว่ามันจะไม่ได้ไปต่อนะครับ เหมือนวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด ตุลาคมนะครับ แต่ตอนนี้เราก็พอสรุปได้ว่า ราคาของชิบะสามารถไปต่อได้ยาวพอสมควรนะครับ และดูระยะเวลาการขึ้นเนี่ย น่าจะไปได้ถึง ศูนย์จุดศูนย์สี่ ตัวนะครับ ห้าสิบ ดอลลาร์นะครับ ในรอบนี้ ซึ่งเราก็เดาไม่ได้เหมือนกันนะครับ เนื่องจากว่า กระแสของ Shiba Inu ด้วยนะครับ ที่จะโดนเป็น list เหรียญโรบินฮูดซึ่งกระแสเนี้ยมีอยู่สองครั้งแล้วนะครับ ตั้งแต่วันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด แต่ในวันนี้นะครับ ณ ที่มันพุ่งสูงเนี่ย คือ อ่ามีคนเอามาโพสต์นะใน Twitter นะครับ ชื่อ แอท Shiba Inu News เนี่ยนะครับ ก็ได้โพสต์หลักฐานที่สำคัญว่า เอ้ย ตอนนี้โรบินฮูดนะสนใจ Shiba Inu ทำให้แรงซื้อเนี่ยกลับขึ้นไปมากกว่าวันที่ สิบเจ็ด แต่การซื้อนะครับ เราก็จะเห็นว่า อ่า ครั้งนี้นะ น่าจะมี ความลังเลนะครับ ความสงสัยมากเหมือนกันพอเวลาซื้อขึ้นไปนะครับ ก็เราจะเห็นราคาที่มันปั่นกันขึ้นไปเนี่ย ก็น่าจะไม่ใช่วาฬตัวใหญ่ด้วยนะครับ เนื่องจากว่าข้อมูลตรงเนี้ยที่สำคัญก็คือว่า ในช่วงกลางเดือนนะครับ ของเดือนตุลาคมเนี้ย จำนวนนะครับที่วาฬเนี่ยเข้ามาเล่นในกระดาน Exchange ของไอเหรียญ Shiba Inu เนี่ยไม่เท่ากับตอนต้นเดือนนะครับงั้นสรุปได้เลยว่ารอบนี้น่าจะไม่มีการขึ้นเยอะแบบตอนต้นเดือน นะ นะครับ ก็ต้องดูต่อไปว่าต้นเดือนหน้าจะเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าแรงส่งน่าจะมีระยะเวลามากพอสมควรนะครับ คือว่าไม่ขึ้นนะมากนะครับ น่าจะไปได้สูงสุดแค่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ตัว ห้าสิบ ดอลลาร์นะครับ ซึ่งเราก็ต้องดูต่อไปว่าแรงส่งที่ทางเจ้าของโปรเจกต์แล้วก็ Elon Musk และคนอื่นๆเนี่ยพยายามที่จะดันราคา Shiba Inu จะเป็นยังไงต่อไป แต่ข้อมูลที่สรุปตรงนี้นะครับ ขอแค่ อ่ามันไปแค่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ตัว ห้าสิบ ดอลลาร์เท่านั้นนะครับ อ่าเรามาดูเส้นนะครับอ่า เอ็ม เอ ซี ดี แนวโน้มเป็นยังไงนะครับ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ แนวโน้มตอนนี้เป็นขาขึ้นนะครับ และขาขึ้นครั้งนี้เป็นขาขึ้นที่ แรงซื้อนะครับ แล้วก็แรงกระทำเนี่ยค่อนข้างสูงมากๆเลย ก็เราจะเห็นนะครับว่าเส้น เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยสูงกว่าเส้น volume นะครับ สูงกว่าแท่งที่เป็น volume อีกนะครับ จะทำให้เราเห็นนะครับว่าแนวโน้มเส้น เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยก็มีแนวโน้มที่ Shiba Inu ไปต่ออีกได้ไกลเลย ส่วนเส้น เค ดี เจ นะครับ อาร์ เอส ไอ เอาเส้น อาร์ เอส ไอ ก่อนที่อยู่ด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นเส้นสีส้มนะครับ แสดงให้เห็นว่าตอนนี้ ราคาของ Shiba Inu ยังอยู่การ sideway นะครับ ยังอยู่ที่การ sideway นะครับ อาจมีการปรับลงเล็กน้อยนะครับ ซึ่งเส้นนี้เราก็ดูกันต่อไปนะครับ ว่าราคา Shiba Inu จะเป็นยังไง แต่ข้อมูลนะครับของเส้น เค ดี เจ เนี่ยนะครับ น่าสนใจมากนะครับ ว่าตอนนี้นะครับ โอกาสที่ทั้งสามเส้นนะครับ ไม่ว่าจะเส้น เอ็ม เอ ซี ดี อาร์ เอส ไอ เค ดี เจ นะครับ จะประกบ คือมีการตัดกันเนี่ย นะครับ เป็นไปได้สูงว่าถ้ามีการตัดกันแล้วมีแรงซื้อขึ้นไปเพิ่มนะครับ ก็จะส่งสัญญาณว่า Shiba Inu ก็น่าจะมีการพุ่งนะครับ มีแนวโน้มขาขึ้น ฉะนั้นเราต้องดูในประมาณรายชั่วโมงต่อไปนะครับว่า Shiba Inu เนี่ยมีแนวโน้มยังไงนะครับ ซึ่งเส้นทั้งสามเส้นนะครับ เอ็ม เอ ซี ดี อาร์ เอส ไอ เค ดี เจ นะครับ ถ้าใช้กรอบ Time Frame อ่ะในช่วงระยะเวลา หนึ่ง ชั่วโมงลงไปอ่ะสามสิบ นาที สิบห้า นาที ก็จะชัดนะครับว่าตอนนี้ ทั้งสามเส้นกำลังเข้าสู่การวัดระยะนะครับ แล้วก็วัดใจว่าเส้นสามเส้นพอเวลามันประกบกัน มันอาจจะถึงราคาพุ่งอีกรอบหนึ่งนะครับ แต่เมื่อมาดูกราฟรายสี่ชั่วโมงนะครับ เส้นสามเส้นนี้ก็ไม่ได้ประกบกันนะครับ ก็ยังห่างอยู่ แต่ว่าเส้น นะครับ ก็มีแนวโน้มเหมือนกันที่จะตีเข้ากันในอนาคตนะครับ ฉะนั้น ประมาณนี้แหละนะครับ ว่าคำตอบของ Shiba Inu วันนี้นะครับ ณ เวลา ประมาณกี่โมงนะ สี่โมงครึ่งนะครับ ที่ผมทำทำอยู่ตรงนี้ Shiba Inu สามารถส่งแรงต่อไปได้ถึง ศูนย์จุดศูนย์สี่ ตัวนะครับ ห้าสิบ ดอลลาร์นะครับ ซึ่งเราต้องดูกันต่อไปว่าพอขึ้นมาสัก สี่ห้า หรือ ห้าสิบ จะเป็นยังไงต่อ เดี๋ยวเราไปรับชม ในตัวคลิปอื่นด้วยกันนะครับ ที่จะติดตามข่าวสารด้วยกัน แต่สำหรับวันนี้นะครับ เราก็ขอบคุณทุกท่านที่จะได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน ฝากท่านผู้ชมนะครับ ที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม เรามี สี่ ช่องทางคือ Blockdit Facebook YouTube ไลน์กลุ่ม โดยเฉพาะ ไลน์กลุ่มเราชื่อ Crypto and Community นะครับ ก็สามารถทักเข้ามาได้เลย เพราะในไลน์กลุ่มนี้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย และเรามีกลุ่ม Shiba Inu ด้วยนะครับ ก็ลองเข้าไปพูดคุยกันก็ได้นะครับ เพราะในกลุ่มนี้ก็เป็นประโยชน์สำหรับในการลงทุน Shiba Inu เหมือนกัน เพราะบางคนก็ บางสมาชิกบางคนก็เป็นกูรูมากกว่าผมนะ ก็มีข้อมูลอะไรที่ดีนะครับ ในกลุ่มนั้นก็ลองเข้าไปคุยละกันนะครับ และแนะนำว่าให้ทักมาที่เพจแล้วผมจะส่งลิงก์กับ คิว อาร์ Code ให้สำหรับวันนี้นะครับ เราก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ได้รับ ชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกันนะครับ และเราก็หวังว่าท่านผู้ชมจะ มูลไปด้วยกันนะครับ กับช่องคอยนิมูลสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
อยากจะซื้อเครื่องขุดบิตคอยน์ต้องร้าน Infinite Miner เท่านั้น ร้าน Infinite Miner มีบริการครบทุกวงจร ทั้งซื้อ ทั้งขาย ทั้งซ่อม ทั้งวางระบบไฟ ทั้งวางระบบเหมือง ใครอยากจะได้เครื่องขุดบิตคอยน์ เครื่องขุดคริปโตชั้นนำ สามารถติดต่อเบอร์โทรศัพท์ บนหน้าจอนี้ รวมถึงทัก inbox ที่เพจ Infinite Miner ได้ หรือว่าจะคลิกที่ใต้โพสต์นี้ไว้ก็ได้ สินค้าพร้อมส่งนะครับ ส่งจริงมีเครดิตนะครับ ถ้าเกิดใครสั่งช้าก็จะรอไปหลายเดือนเลย เพราะต้องสั่งจากประเทศจีนเข้ามา ใครอยากจะขุดคริปโตเคอเรนซีตอนนี้ต้องมีอย่างน้อยหนึ่งเครื่องที่บ้าน เพราะตอนนี้ราคาเหรียญยิ่ง นับวันยิ่งแพงขึ้นและมีจำนวนจำกัดมากขึ้น หากเริ่มช้าไปกว่านี้ก็จะทำให้ท่านเสียโอกาสในการสะสมเหรียญคริปโตเคอเรนซีนี้ก็เป็นไปได้